สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาซื้อไอติมนะครับปราสาททองนะครับ อยู่ตรงริมปั๊ม ปตท.มากับเฟื่องฟ้านะครับปตท.อุทุมพรพิสัยนะครับเส้น 226 ขาออกมาจากอุทุมพรนะครับ นี่ครับไอติมปราสาททอง
ไม่มีข้าวเหนียว
แล้วก็มีโคนมีขนมปังนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในถังกันนะครับ นี่นะครับ
กะทิสดเนาะ
แต่ก่อนเจ้าเดียวกันไหมที่หลายๆถังอ่ะที่มีรถมาจอดใช่เจ้าเดียวกันไหม
อันนั้นเป็นพ่อค่ะใช่
อ๋อเป็นพ่อ
ค่ะแต่ตอนนี้ไปขายตรงเซเว่น
อ๋อเลยแยกสาขามาให้ลูกขาย
ใช่
นะครับมานะครับ
อ๋อเมื่อก่อนพ่อที่เห็นเป็นรถอะเนาะ
เป็นรถที่ขายจะแวะหลายครั้งแล้วไม่ได้แวะสักทีครับหน้าตาของไอติมนะครับ
พ่อเดียวกัน
หน้าตาของแม่ค้าค่อยดูวันหลังนะครับ <laughs> นี่นะครับไอติมแต่ก็เห็นขายดีนะหลายถังเลยตอนที่พ่อมาขายเนาะ
ค่ะ
นี่นะสีสันโอ้โหอะไรเท่าไหร่ครับตอนนี้
15
15นะครับสีสวยมากเลย ราคาตามนี้นะครับ ถ้าหากใครได้ผ่านมาตรงนี้นะครับ ผ่านมาตรงช่วงปั๊ม ปตท.อุทุมพรพิสัยนะครับก็แวะเวียนกันมานะครับ จอดซื้อได้เลยตรงนี้นะครับ ขาออกมาจากอุทุมพร อันนี้ทางไปศรีสะเกษนะครับ แนะนำร้านไอติม ปราสาททองไอกรีมกะทิสดนะครับมะพร้าวอ่อนสนใจก็มานะครับแวะเวียนมา น้อง ก็ให้ subscribe ให้นะครับ แต่ก่อนเราจะเห็นรถปิกอัพจอดตรงนี้นะครับ ติดตามช่องนิคมออนทัวร์
ได้ค่ะได้
น้องขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อช่วงเที่ยงค่ะจะออกช่วงเที่ยงแล้วก็ถึงประมาณ5 โมง6 โมงก็กลับแล้ว
อ๋อออกช่วงเที่ยงแต่ว่าเช้ามีไหมครับ
ค่ะเช้ามีค่ะบางวันค่ะ
อ๋อเช้าบางวันแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเที่ยง
ค่ะเที่ยงก็คือแน่นอนเลย
แน่นอนเลยทุกวันเลย
ค่ะ
โอ้นี่มาขายช่วยพ่อขายจริงๆก็หลักๆก็คือพ่อ
ใช่
แนะนำนะครับร้านไอติมอร่อยครับ เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับปราสาททองไอศกรีมมีงาน นี่ครับ LINE ID แล้วก็ รับออกงานไหม ออกงานด้วยเนาะโอเคนะครับหากใครในย่าน อุทุมพรหากสนใจไอศกรีมอร่อยไปออกงานไปทำโรงทานอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อมาทางเฟซนะครับ Facebook แล้วก็ทาง LINE แล้วก็โทรมานะครับ ขอบคุณนะครับแม่ค้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สีสันหน้าตาโอเคพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย